สวัสดีทักทายด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม World of Airport ครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมเครื่องบินครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งสู่สนามบินเซาเปาโลครับสำหรับคลิปนี้จะ พาผู้เล่นครับที่สอบถามมาแนะนำวิธีทำไอสัญญาสายการบินหน่อยเพิ่นว่าเด้ เอาเป็น cargo ใช่ไหมประมาณนั้น ไปที่สล็อตใบสัญญาครับ มันก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมถ้าผู้เล่นต้องการ สัญญาสายการบินที่เป็นคลาส F ครับ สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นสัญญาสายการบินที่เป็น cargo ครับเครื่องบินที่เป็นโดยสารครับสำหรับ สัญญาสายการบินนะ ไปที่ตรงสัญญาแผนที่โลกครับ ในเรื่องของการค้นหา ก็จะโชว์ map สนามบินที่เราเล่นละ ให้ผู้เล่นดูสังเกตข้อมูลฝั่งขวามือของผู้เล่นนะ ที่มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม แตะไปดูแตะไปเลยครับ ให้ทีนี้ไปดูคลาสเครื่องบิน ที่เป็นคลาส F ใช่ไหม ดูใน map แบบนี้ครับ ซึ่งเราจะเอามาทำสัญญาที่สนามบินที่เราเล่นนั่นเองครับ ว่ามีสนามบินไหนบ้าง ถ้าเราต้องการ cargo class F ต้องดูให้ดีครับ ถ้าสัญญาไกลมันจะดีไหม รายได้ มันจะคุ้มไหมประมาณนั้นรวมไปถึงเครื่องบินเงินกับ ค่า XP ถ้าบินครบการจัดการตามสัญญาครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหม อันนี้จะเป็นคลาส F นะ เป็น Antonov A124 ไปแตะดูที่จุดตัว I ตัวเล็กครับ มันก็จะแจ้งละ ถ้าสมมุติว่ากำไรต่อเที่ยวเท่าไหร่ มันก็จะแจ้ง บวกมันอาจจะได้มากกว่ากำไรต่อเที่ยวที่มันแจ้งนะ ส่วนรางวัลนะครับ เลื่อนดูเลื่อนดู คุ้มนะ คิดว่าคุ้ม ถ้าบินครบ 10 เที่ยว ผู้เล่นจะได้เครื่องบินเงินจำนวนกี่เหรียญ ค่า XP จำนวนเท่าไหร่ มูลค่าเหรียญเขียวที่เราต้องจ่ายให้กับเครื่องบินลำนี้ครับ แต่มีผู้เล่นบางคนถามนะว่าทำไม มันมีเครื่องบินเงินมาเกี่ยวข้องด้วย ดูประเภทสัญญาด้วยนะครับ ว่าผู้เล่นได้สัญญาประเภทไหนแล้วดูตรงเลเวลครับ ดาวที่ 1 คือ สัญญาท้องถิ่น ดาวที่ 2 คือภูมิภาค ดาวที่ 3 คือสัญญาระหว่างประเทศนั่นเอง แต่เครื่องบินลำนี้เป็นสัญญาระหว่างประเทศครับ ถ้าผู้เล่นชอบก็สามารถนำมาทำสัญญาได้ครับ ลองแตะไล่ดูทีละสนามบินครับ ลำนี้จะเป็น กาตาร์นะ ลองเช็คไล่ ตรงรายได้กำไรต่อเที่ยวครับรวมไปถึงมูลค่า เครื่องบินเงิน กับค่า XP ถ้าบินครบ 10 เที่ยว ผู้เล่นจะได้ค่า XP จำนวนเท่าไหร่ เครื่องบินเงินจำนวนเท่าไหร่ครับ ชอบสายการบินไหน
หนูไม่ได้เข้างานเหรอ
อยู่ที่ผู้เล่นครับว่าชอบสัญญา สายการบินไหนประมาณนั้น ถ้าเป็น เยอรมันนะครับ ถ้าเป็นเยอรมันใช่ไหม ว่าจะเป็น สายการบินไหน ชอบสายการบินไหนสามารถนำมาทำภารกิจได้ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ กำไรต่อเที่ยวเท่าไหร่ มันก็จะแจ้งมูลค่าตามนี้ครับ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะชอบครับ จัดเลยครับ จัดทีนี้ต้องไปดูว่าผู้เล่นนั้นเปิด หลุมจอด Class F แล้วหรือยังต้องไปดูนะ ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับ รวมไปถึงพันธมิตรทุกสนามบินที่นำฝูงบินมาเชื่อมต่อครับ ถ้าเป็น British Airways ล่ะครับกำไรต่อเที่ยวเท่าไหร่ การจัดการถ้าบินครบ 10 เที่ยว ผู้เล่นจะได้เครื่องบินเงินเท่าไหร่ ค่า XP เท่าไหร่มันก็จะแจ้งตามนี้ครับ จัดไป ส่วนหลุมจอด ต้องแบล็กกลับไปที่เดิมครับ ในเรื่องของหลุมจอดใช่ไหม ก็จะมาดูกันครับ ให้ไปดูที่ตรงเครนตรงนี้ครับ ในเรื่องของการก่อสร้าง แต่ถ้าเป็นโซนนี้มันจะเป็น cargo ใช่ไหม cargo มันจะมีอยู่บล็อกนี้ มีอยู่เอาโมไอเมะตรงนี้ครับ แต่ว่าเปิดยังไม่หมดนะ เน้นไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าอาคารนี้ครับ มันจะใช้เหรียญเขียวในการปลดล็อกอาคาร Terminal 1A คือ cargo ครับ มันก็จะแจ้งมูลค่าตามนี้ ถ้าเราเปิด มันก็จะได้สล็อตใบสัญญามา 1 ทีมจัดการมา 1 เปิดมาละ เหลือแต่ number หลุมจอดยังไม่เปิดครับ เน้น Class F ใช่ไหม ก็ต้องรอดูต้องดูครับ Class F ในการปลดล็อกหลุมจอด เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ Class S ครับ Class F ใช่ไหม มันก็จะแจ้งละ Class F มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ 30,000 ถ้าเป็น Class D ล่ะครับ ซึ่งเราผู้เล่นสามารถเลือกเปิดได้นะ มันก็จะแจ้งมูลค่าตามนี้ ให้เลือกคลาสใดคลาสหนึ่งหรือว่าขนาดใดขนาดหนึ่งครับ เพื่อที่จะรับใบสัญญากับสล็อตรับใบสล็อตใบสัญญาหนึ่งกับทีมจัดการมาหนึ่ง มูลค่าเหรียญเขียวมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราเปิดเต็ม max แล้วครับ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย มันก็จะจอดได้3คลาสเลย มันก็จะได้ใบสล็อตสัญญามาหนึ่งในกรณีถ้าผู้เล่น ต้องการเปิดแค่คลาสเดียว สามารถเปิดได้ไหมเปิดได้ครับ เปิดเฉพาะคลาสไหนครับ คลาสเริ่มต้นอันคลาสเริ่มต้นก็แล้วกันครับ คลาส D คลาส C ไหมประมาณเนี้ย เฉพาะคลาส C มาละคลาสนี้เราเปิดมันเราจะไม่ได้สล็อตใบสัญญากับทีมจัดการนะ ไล่เปิดตามนี้มันเลือกเปิดได้ครับไม่จำเป็นต้องเปิดให้เต็ม max ประมาณนั้นเลือกเอาครับ มีคลาส F เมื่อสักครู่เอาลงมา2ลำใช่ไหม สำหรับ cargo นะ ก็จะได้สล็อตใบสัญญามาหนึ่งกับทีมจัดการมาหนึ่งครับ อันนี้พร้อมลงจอดแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่ เอาลง เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เปิดเต็มแสดงว่ามัน ชิดกันมันไม่ได้ปีกมันขวางต้องเปิดอีกหลุมนี้หลุมหนึ่งครับ เปิดหลุมนี้อีกหลุมหนึ่ง น่าจะประมาณเยอะอยู่มั้ง 42,000 ไม่เป็นไรครับเหรียญเขียวได้มาตลอด <laughs> ส่วนเรดาร์ครับสามารถเช็คได้ไหมว่าเรามีฝูงบินพันธมิตร เดินทางถึงไหนแล้วผู้เล่นสามารถเช็คได้เช่นกันครับ เข้าไปดูที่ผู้โดยสารขาลงครับ ที่ฝูงบินพันธมิตร จะมีทั้งหมดกี่ลำเนี่ย11ลำใช่ไหม มาจากไหนบ้างมาจากฮิโทรครับ น่าจะประมาณ 16 นาฬิกาแสดงว่าผู้เล่นเล่นช่วงเวลาที่แจ้งครับขึ้นกี่โมงลงมาถึง สนามบินปลายทางกี่โมงจะประมาณนี้นั่นเอง ต้องรอรับครับ ขอบคุณสัญญาเชื่อมต่อด้วยนะครับพันธมิตรทุกสนามบินด้วยเช่นกันครับ การทำภารกิจยากไหมประมาณนั้นขึ้นอยู่กับความยากง่ายของผู้เล่นครับ การเก็บเหรียญก็ยากนะบอกเลยว่ายากทุกสนามบินครับ ว่าผู้เล่นจะเน้นสัญญาสายการบินหรือว่าจะเน้นสัญญาการเชื่อมต่อพันธมิตรหรือว่าจะเน้นทั้งสองอย่างประมาณนั้น ลำนี้เป็นคาร์โก้เหมือนกันครับ ในกรณีถ้าผู้เล่นต้องการสัญญา สายการบินที่เป็น เครื่องบินผู้โดยสารผู้เล่นสามารถ ทำได้เหมือนกันนะเช็คได้ว่าเป็นคลาส F ว่ามีสนามบินไหนบ้างที่มาสนามบินต้นทางที่เราเล่นครับ มันจะเป็นคาร์โก้ครับที่เพิ่งถอยลงมาเมื่อสักครู่นี้ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปที่ได้นำเสนอ ให้กับผู้เล่นทุกคนที่เล่นเกม World of Airports ด้วยและที่สำคัญขอบคุณสัญญาการเชื่อมต่อด้วยนะครับทุกสนามบินเลยขอบคุณครับ